โอ้ยนอนเลย ไอ้ลูกรัก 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 ไอ้ตัวยุ่ง ไอ้ตัวยุ่ง โอ้ my god
เฮ้ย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 ลิปสติกโผล่ เรากินข้าวนะคะ เด้ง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  คนนี้นอนรอนะฮะ นางโกนาถามว่าพ่อคะ เมื่อไหร่จะได้กินคะ พ่อคะ
ห้า สี่ สาม สอง
ท่านี้เป็นท่าประจำของจิงโจ้โกนานะฮะภูมิใจนำเสนอ
จิงโจ้นา